สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ช่องรักป่าก็พามา ชมความสวยงามของ กล้วยไม้ดินหรือว่าเอื้องดินอีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้คือ นางอั้วนกกระยางหรือว่า เอื้องนกกระยาง อันนี้เป็นสองต้นคู่ครับ เป็นกล้วยไม้ดินชนิดมีหัวอยู่ใต้ดิน ที่ปากกลีบดอก จะมีหยักฟันปลาหรือว่าหยักใบเลื่อย ใบก็เป็นใบ รูปใบหอก ขึ้นเวียนสลับมาตามลำต้น ก้านช่อยาวสูง ดอกที่ยังตูมๆอยู่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ที่บานแล้วก็จะเป็นสีขาวบริสุทธิ์เลยครับ ดอกคล้ายๆรูปร่างคล้ายๆนกกระยาง ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ เรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ดอกไม้ ที่เกิดขึ้นในป่า อันนี้คือดอกเอื้องนกกระยาง หรือว่านางอั้วนกกระยาง ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ